ครับสวัสดีครับเมลนะครับ
ทำอะไรมามั่ง
หมายถึงหน้า <laughs> ก็มีจมูกครับแล้วก็มีปากแค่นั้นครับสองอย่าง
สองอย่างอืมแล้วทำไมถึงบอกว่าเออมันเปลี่ยนแปลงทำแล้วมันมีอะไรเข้ามาบ้าง
ใช่ครับ ตั้งแต่เรียนประถมถึงจบมหาลัยไม่เคยมีแฟนเลยไม่เคยมีใครมองไม่เคยมีใครเข้ามาคุยเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วจบ ก็เริ่มอยากคิดทำศัลยกรรมอะไรเงี้ยครับพอทำออกมาเสร็จก็
อืม
ดีขึ้นมากมีคนเข้ามา
อืม
แล้วก็มีงานเข้ามาเยอะครับผม
อืมอืมอืมมีมีรูปก่อนทำให้ดูปะ
ก็มีครับ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ดูหน่อย
พี่เอาจริงเหรอพี่
เฮ้ยมันเหมือนไม่ใช่พี่เลยอ่ะ เฮ้ยจริงๆพี่
อืมโอเค อ่ะ